เรามาดูราคานะครับ เอ็น คิว อาร์ คันนี้เลย นะครับ หนึ่งเจ็ดห้า ขนาดการต่อตู้นะครับ ห้าเมตรหก คันนี้ ราคาแบบนี้เลยนะครับ หัวรถอย่างเดียวนะ พร้อมชัสซีแบบนี้ไม่รวมตู้ไม่รวมคอกนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะ คันนี้เลยอ่ะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ถ้าท่านเอาความยาวขนาด สี่จุดสาม เมตร ก็จะอยู่ตกประมาณราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น เอ็น พี อาร์ หัวรถชัสซีแบบนี้เลย ผมบอกเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คันนี้เลยนะ ความยาว สี่จุดเก้า เมตร สี่จุดเก้าห้าสอง เนี่ยนะครับ คันนี้นะ ราคา หนึ่งหนึ่งห้า หัวรถชัสซี ไม่รวมตู้ไม่รวมคอกนะครับ หากใครสนใจก็โทรมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทจากช่องนัด isuzu สองคันนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่ที่เครื่องยนต์นะ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อีกหนึ่งจุดนะที่แตกต่างกัน คัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเนี่ย รหัสรถก็คือ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า ความยาว ห้าเมตรหก นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับก็คือ เอ็น พี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ความยาว สี่เมตรเก้า นะ สองคันเนี่ยใช้ชัสซีเหมือนกัน นะครับ ชัสซีเหมือนกันทุกอย่างรายละเอียดของ บอดี้รถขนาดหัวรถนะครับ เท่ากันเลย แตกต่างคันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คันนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ขนาดความยาวครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยมีขนาดความยาว สี่เมตรสาม กับ ห้าเมตรหก นะครับ สำหรับต่อตู้ต่อคอกขนาดตู้สิบบานได้แบบสบายๆ น้ำหนักการบรรทุกนะครับของ หนึ่งเจ็ดห้า คันนี้นะ อยู่ประมาณ เจ็ด ตัน นะครับ เจ็ด ตันถึง เจ็ด ตันครึ่งนะครับ ประมาณนี้ โดยมาตรฐานของการบรรทุกแค่สินค้าอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมตู้ไม่รวมหัวรถ ไม่รวมชัสซีนะครับ ประมาณ แล้วมาดู เอ็น พี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หกล้อเช่นกันครับ เนี่ยผมจอดล้อให้มันเท่ากันเลย แต่ความยาวมันไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยฮะเนี้ย ชัสซีเหมือนกันเลย ขนาดชัสซีเท่ากัน แต่คันนี้ความยาวชัสซีจะเยอะกว่า สังเกตได้ว่ามันจะมีรอยต่อตรงเนี้ย มาจากโรงงานนะครับ แบบนี้เลย นะ มาจากโรงงานนะครับ สามารถต่อได้ ห้าหก เมตรนะครับ ห้าจุดหก เมตรนะครับ ส่วนคันนี้ ชัสซี สี่เมตรเก้า ไม่มีต่ออะไรใดทั้งสิ้น แบบนี้เลย จะทำตู้ หก บาน สิบ บาน สอง บาน หรือรถสไลด์ก็ใช้แบบนี้นะ แต่ถ้าต้องการบรรทุกสินค้าจำนวนเยอะๆนะก็ต้องใช้คันนี้ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า เน้นความเร็วเน้นความเร็วความไวนะต้องเป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า ส่วนแบบ เร็วเหมือนกันแต่แรงม้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ต้องการบรรทุกสินค้าได้เยอะๆนะก็ประมาณนี้ครับ isuzu เรามีให้เลือกหลายขนาดนะครับซอยรุ่นย่อยนี่เยอะมากเลย ให้ตรงสเปคลูกค้ามากที่สุดนะครับราคาก็มีให้เลือกหลากหลาย อ่ามาดูด้านหน้านะฮะความแตกต่างเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะสั้นกว่า ตัวนั้นจะยาวกว่าเห็นได้ชัดเลย เพราะคันนี้จอดแบบล้อหลังเนี่ยเท่ากันเลย อ่ามาดูอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหม เห็นความแตกต่างเลย แต่ว่า body รถหัวรถ option การใช้งานต่างๆเหมือนกันภายในนี่เหมือนกันเลย ใครต้องการบรรทุกสินค้าได้เยอะๆแล้วก็วิ่งเร็วๆเรียกว่าเฟืองเร็วนะ หนึ่งใช้ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับไม่ว่าจะเป็นความยาว สี่เมตรสาม หรือ ห้าเมตรหก แบบคันนี้เลยก็ได้ ตระกูล N Series นะ